สวัสดีค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ออกมาทานอาหารข้างนอกนะคะ หลังจากที่พวกเรากินผัดผัดทอดทอดที่โรงแรมกันจนเบื่อนะคะ วันนี้เพื่อนคนจีนก็เลยพาออกมากินบะหมี่ข้างนอกค่ะ นี่เป็นร้านอาหารจีนที่อยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานเราเลยนะคะ เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ ที่ร้านก็จะมีตั้งแต่พวกเป็นพวกกับข้าวแล้วก็เป็นบะหมี่ต่างๆนะคะ สามารถเลือกทานได้เลย แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึง เขาก็ยังมีเครื่องเคียงให้เลือกทานได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ให้ฟรีเลยค่ะ เป็นพวกผักดองต่างๆนะคะ แล้วก็มีพริก มีพวกของดอง พวกถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้สำหรับเวลาเรามานั่งทานระหว่างรอ แล้วก็มีน้ำชาเสิร์ฟระหว่างรออาหารด้วยนะคะ พวกเครื่องดื่มอะไรก็มีนะ อย่างพวกน้ำอัดลมหรือว่าเบียร์ค่ะ สามารถเลือกทานได้เลย แต่เราเลือกทานน้ำชาเพราะว่าค่อนข้างจะเจ็บคอนะคะ แล้วก็ไอด้วย นี่เป็นอาหารที่เพื่อนสั่งมานะคะ ผู้คนจีนเขาจะสั่งมาสองชามกินสามคนนะคะ เป็นชามใหญ่มากเขาก็ไม่ยอมบอกว่ามันชามใหญ่ ก็เลยสั่งกับเพื่อนคนละชาม พอมาก็คือใหญ่มากๆ กินไม่หมดเลยนะคะ แล้วเพื่อนคนจีนก็บอกว่ารอบหน้านะ เธอสั่งมาชามเดียวแล้วก็กินกันสองคน รสชาติก็เหมือนต้มผักกาดดองบ้านเรานะคะ แต่ว่าใส่เส้นนะคะ ถือว่าอร่อยรสชาติถูกปากเลยทีเดียว มันจะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆเค็มๆหน่อย เหมือนต้มผักกาดดองบ้านเราเลยแหละ ราคาต่อหนึ่งชามจะอยู่ที่ ห้าร้อย เบียร์เอธิโอเปีย หรือประมาณ สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทบ้านเรานะคะ ราคาค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าเป็นร้านอาหารจีนนะคะ เหมือนกับเวลาที่เราไปทานร้านอาหารไทยตามเมืองนอกนั่นแหละ ราคาก็จะสูงแบบนั้นเลย นี่ก็พยายามทานให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าเสียดายนะคะ เราอะกินไปเกือบหมดชามเลย แต่ว่าเพื่อนนะกินเหลือบานเลยซดแต่น้ำอย่างเดียว เพื่อนคนจีนก็ถามว่าเธออร่อยไหม เราก็บอกว่าอร่อยค่ะ เพราะว่าเขาจะกังวลใจว่าเฮ้ยเราจะกินอาหารแบบเขาได้ไหมอะไรเงี้ย รสชาติดีหรือเปล่า แต่เราอ่ะส่วนปกติก็คือเป็นคนกินง่าย กินอะไรก็อร่อย เพื่อนคนจีนบอกเธอกินอะไรก็อร่อยหมดเลย บะหมี่ที่เราสั่งนะคะ มันก็จะมีแค่ต้มผักกาดดองนะคะ แล้วก็มีถั่ว แล้วก็มีเส้นเท่านั้นเอง จะไม่มีแบบพวกเนื้อพวกหมูอะไรแบบบ้านเรานะคะ มันจะเป็นต้มประมาณนี้ รสชาติก็คืออย่างที่บอกต้มผักกาดดองเลยนะคะ ผักกาดดองก็อร่อย แต่ว่าไอ้ถั่วมันจะค่อนข้างแบบเหม็นหืนนิดนึง กินอิ่มกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะควักตังออกมาจ่าย แต่เพื่อนคนจีนบอกว่าไม่เป็นไรฉัน